แคนาดาไม่ใช่ประเทศที่ปลอดโรคหัดอีกต่อไป แคนาดาที่เคยถูกประกาศว่าเป็นประเทศปลอดโรคหัดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนี้ได้สูญเสียสถานะนี้ลงแล้วหลังจากการระบาดของโรคหัดที่ต่อเนื่องกว่า หนึ่ง ปีทำให้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า ห้าพัน ราย แต่ทำไมถึงเกิดขึ้น วันจันทร์ที่ผ่านมา สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพระหว่างประเทศได้ออกมาแถลงว่าการสูญเสียสถานะนี้เกิดจากการระบาดของโรคหัดที่ต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนซึ่งเกิดขึ้นร่วมกับอัตราการฉีดวัคซีนในเด็กที่กำลังลดลงขณะที่ไวรัสหัดกำลังแพร่กระจายไปทั่วทวีปอเมริกา ในปีนี้มีผู้ติดเชื้อหัดทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายและเกิดการเสียชีวิต สอง รายซึ่งเป็นเด็กทารกที่ติดเชื้อไวรัสในขณะอยู่ในครรภ์และคลอดก่อนกำหนด สถานะปลอดโรคหัดเป็นการยอมรับถึงความสำเร็จในการต่อสู้กับโรคหัดแต่มีความหมายเพียงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นหากประเทศใดสามารถหยุดการแพร่กระจายของไวรัสภายในชุมชนท้องถิ่นได้อย่างต่อเนื่อง ก็จะได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศปลอดโรคหัดซึ่งแคนาดาก็เคยทำได้ในอดีต โรคหัดเป็นโรคที่เริ่มต้นด้วยไข้สูงและผื่นในใบหน้าและลำคอหากไม่มีภาวะแทรกซ้อนคนส่วนใหญ่จะหายโดยไม่ต้องรักษาแต่องค์การอนามัยโลก ฮู กล่าวว่าโรคหัดเป็นสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตในเด็กเล็กมีภาวะแทรกซ้อนที่ร้ายแรงเช่นตาบอดและสมองบวม แต่ทำไมถึงเกิดการระบาด หลังจากที่ทวีปอเมริกาปลอดโรคหัดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัตราการฉีดวัคซีนในทวีปนี้ก็ลดลงจนต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จำเป็นต่อการหยุดการระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกิดการระบาดใหญ่ในเวเนซุเอลาและบราซิลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสถานะการกำจัดโรคหัดถูกสูญเสียไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สถานะนี้ถูกกู้คืนมาใหม่แต่ก็ไม่นานการระบาดในประเทศแคนาดาเป็นที่ตั้งขึ้นอีกครั้งจนสถานะปลอดโรคหัดถูกถอดออกอีกครั้ง แล้วประเทศอื่นๆกันยังไง องค์การอนามัยแพนอเมริกันซึ่งเป็นหน่วยงานด้านสุขภาพอิสระ ก็ได้ตัดสินใจถอดสถานะปลอดโรคหัดของแคนาดาหลังจากวิเคราะห์ข้อมูลและพบว่าการระบาดเกิดจากการแพร่กระจายของไวรัสอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่าหนึ่งปี สหรัฐอเมริกาก็อาจจะเป็นประเทศต่อไปที่สูญเสียสถานะปลอดโรคหัดหลังจากการระบาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในรัฐเท็กซัส นิวเม็กซิโก และโอคลาโฮมาทั้งที่มีผู้เสียชีวิต สาม รายและเจ็บป่วยเกือบ เก้าร้อย รายแต่ยังคงพบผู้ติดเชื้อประปรายอยู่ตลอดเวลา ในปีนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ ซี ดี ซี รายงานว่ามีผู้ติดเชื้อหัด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด รายและเกิดการระบาดปะทุขึ้น สี่สิบสี่ ครั้งซึ่งมีเพียง เก้า รัฐที่ไม่รายงานถึงกรณีติดเชื้อ แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไป การสูญเสียสถานะปลอดโรคหัดของแคนาดาและการระบาดในสหรัฐอเมริกาเป็นการเตือนให้รัฐบาลและประชาชนทั่วทวีปอเมริการะวังกันว่าการฉีดวัคซีนเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญหากไม่อยากให้การระบาดเกิดขึ้นอีกครั้ง คุณคิดว่าการฉีดวัคซีนควรเป็นการบังคับหรือไม่ อยากจะได้ยินความคิดของคุณด้วย